ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้าง Starfield แบบ ที่ในโซอุลนะไม่ใช่ที่สุวรรณนะผมเนาะรอบนี้เรามาเปลี่ยน มาเที่ยวจุด โซอุลกัน หลังจากที่เราไปวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วลองมาดูนะผมห้าง หอสมุดหนังสือ ของเกาหลี นะผมเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน เที่ยวห้างนะครับผม <laughs> เป็นไงเที่ยวฟิลป่ะ โคตรฟิลเลยฮะน้องๆ ไป เดินตามมาได้เลยนะฮะตอนนี้ก็เดินมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายโอ้โหเจอผู้คน มากมายเข้ามาก็แบบเย็นฉ่ำเลยนะผมเนาะ เย็นฉ่ำไปเลยนะฮะนี่ฮะ ว้าว จัดไป สินค้าแบรนด์ ต่างๆนานา
No brand.
Starfield หอสมุดที่โซอุลนะฮะ ว้าว Stop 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 นี่ฮะ
เมืองไทยได้ไหมเนี่ย
ฮะ ว้าว 4XL ตัวใหญ่มากเลยนะคุณใส่ได้แล้วเนี่ย
ได้นะ 4XL นะ
มันสวยไงมันถูกราคาถูกด้วยไง
อ๋อ
แต่ว่าเราร้อนเราดูเนาะ
ใส่ทำงานพอดี
อุ้ยใส่ทำไม
ใส่ไปหล่อเมืองไทยหน่อยบอกสมมติใส่ทำงานเฉยมันก็เป็นปูนหมดดิวะ
ว่าไป
เสื้อใส่ทำงานก็ตัวละ 15,000
พูดแล้วอย่าใส่จ็อกกี้ทับเลยนะ
เสื้อใส่ทำงานก็ตัวละ15,000ที่ต่างกันแล้ว
ว้าวของกินเยอะ
คนเยอะตอนเที่ยง
ใช่ปะประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยฮะ คนเยอะมากตอนนี้ก็เยอะแล้วเนี่ยเริ่มเยอะแล้วเนี่ย นะฮะพี่มิตรหล่อมากเลยเนี่ยดูพี่มิตร <laughs> เดี๋ยวไปแต่งสีให้พี่มิตรอีกทีหล่อ <laughs> หล่อขึ้นเยอะเลยนะฮะ เที่ยวหอสมุดก่อนนะตอนนี้ เรามาถึงจุดเป้าหมายแล้ว ว้าว ใหญ่ใหญ่ ใหญ่โตมากเลยนะฮะตอนนี้ ก็คือผมเดินห้างแบบไม่รู้เป้าหมาย <laughs> ไม่รู้ด้านไหนเป็นด้านไหนหมดแล้วนะฮะ ถึงแล้วข้างหน้าเรา ดูฮะบรรยากาศข้างหน้าฮะ นี่ คนมานั่งอ่านหนังสือกัน นานมากเลยไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นให้มันถ่ายรูปอะไรจุดนี้นะ นี่ว้า นี่ฮะ จุดว้าว Starfield ที่โซอุลนะฮะ ก็ใหญ่อยู่นะ แล้วก็สวยสวยงามมากเลยนะฮะแบบ สองชั้น Starfield โลโก้ข้างหลังนู่น มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีละคนไม่ค่อยมีละ ไม่งั้นนี่บอกเลยว่าแรกๆช่วงที่มันฮิตๆนี่ แทบจะไม่มีที่นั่นที่ถ่ายรูปเลยมั้ง เนาะ ตอนนี้เขามีสาขาใหม่ที่อะไรนะโซอุลไอซูวอนนะผมเนาะซูวอนเราก็ไปมาเรียบร้อยแล้วก็ สวย อันนี้สองชั้นแต่ตรงนั้นนี่คือเยอะอยู่นะ นี่ผมผ่านมาผมเนาะก็เลยมาแวะ ดูหอสมุด สไตล์เกาหลีดูบ้างว่าเขาแบบไหนนะฮะ โอ้ผมแอร์เย็นมากเลย นี่ฮะว่า โอ้มีโลโก้ Starfield ข้างหลังนู้นสวยๆอ่ะโอเค โอ้มีประวัติความเป็นมาต่างๆนานา ไอเราก็ไม่รู้ด้วยเนาะ อันแนวไหนเป็นแนวไหนบ้างเนี่ย โอ้สวยมากเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวเราหาถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมเนาะ โอเคจะประมาณนี้ผมเนาะบอกเลยว่ามีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะผมเนาะก็ <laughs> เนี่ยครับก็ยังนิยมกันอยู่นะตอนนี้ก็ยังนิยมกันอยู่นะผมเนาะเดินขึ้นแล้วก็ หลายอย่างหลายฐานนะฮะ ไปออกไปแล้วไปโอเค จะประมาณนี้ผมเนาะเที่ยวห้างเที่ยวชมห้างเที่ยวชมแค่แหล่งนี้แหล่งจุดนี้จุดเดียวนะผมเนาะก็ ไปละ นะฮะสวยงามมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน <laughs> โอเคปิดตรงจุดนี้แหละท้ายที่สุดนี้ครับผมเนาะใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ